สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านกับพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของเอด บางระจันมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้สิอ่าเน้นล่างเลยค่ะพี่น้องค่ะเด่นล่าง สามเอสสามแบบสามสไตล์ แอดบางระจันนี่ก็เข้ามาหลายงวดแล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามันหลายตัว พี่น้องก็หาตัวเด่น มาจับเนาะค่ะ แอดบางระจันนี่ค่ะเลขที่เพิ่นเน้นให้ก็สิเป็นวงกลมสีแดงๆนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สี่หก สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ห้าแล้วก็สามสี่ วงกลมสีแดงๆเด้อค่ะตัวเน้นตัว เด่นเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องจ้า แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะจ้าเด่นล่าง สามเจ็ดนี่ ก็ชนกับอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งหก หนึ่งหกนี่ก็ชนกับแอดบางละกำเนอะบางละจันเหมือนบางละกำนี่แอดหมูหมูขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะแอดหมูหมูงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนหกปีหกห้าหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดเลขหกโตค่ะพี่น้องค่ะ แอดท่านนี้นี่เข้ามาสองงวดติดต่อกันแล้วล่างแล้วก็เข้าแบบตรงๆนำค่ะพี่น้องค่ะมีสถิติให้เบิ่งนำค่ะย้อนหลัง หนึ่งเจ็ดนี่ก็คือสิ โด่งดังจาก เลข ผู้ว่าเนาะจ้ะค่ะพี่น้องจ้าผู้ว่า กรุงเทพมหานคร หนึ่งเจ็ดค่ะ ดังคักดังว่า ดังแบบบ่บรรยะบรรยัง อันนี้เป็นงวดที่แล้วค่ะเขาศูนย์หกแบบตรงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขเพิ่นมีอยู่หกโต แล้วก็ดินล่างนำอันนี้เป็นงวดก่อนหน้านั้นเขาศูนย์เก้าแบบตรงๆคือกันค่ะพี่น้อง เพื่อนๆจ้า แอดใบเขียวท่านนี้แอดผมซื้อดำครับว่าซั่น สำหรับใบนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดก่อนก็เข้าศูนย์เก้าแล้วก็เข้าศูนย์หกงวดนี้เพิ่นให้สามเจ็ด นี่งวดที่แล้วค่ะขยายให้เบิ่งใหญ่ๆ เพื่อเพื่อนๆมองบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ อันนี้สามเจ็ด สามเจ็ดก็ไปชนกับแอดบางระจันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สามเจ็ดเจ็ดสาม ล่างอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้แนวทางล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า